นะคะ
มา
เอามือออกไปมันบังสินค้าฉัน
โอ้ดึงตัวนี้ให้ฉันหน่อยสิ
เชิญ
ตัว
ไม่
ลูกค้า
โบแดง
ได้ค่ะ
ทุกท่านนะคะ นี่นะคะ
ฉันอยากได้ตัวโบแดง
นี่นะคะ เชิญนะคะทุกท่านค่ะ อืม
วันนี้ยังไม่ได้ขาย เอ้ย เดี๋ยวไปขายที่ตะกร้าเขาค่ะ เดี๋ยวไปขาย เอ้ย เดี๋ยวไปขายที่ที่ที่ของของแน็กค่ะ
สวยมากเลย นี่เหรอ
เออดึงมาเลยดึงมาเลยตัวเนี้ย
ไม่ได้
เขาไม่รู้หรอก
ใจลายเกินพี่โอเอ้ยพี่มัลลี่
อืม ไม่ได้ อุ้ย
หายากเกิน
ไอ้ตัวนี้ก็หายากนะกระจกอย่างนั้นฉันก็ไป
นี่มือเธอเลอะๆมาโดนหน้าน้องเขา
ตอนไหนคะโอ้มือกูแค่นี้ค่ะ
ระวังพูดไม่ทันกามิน
โอ้ตอนไหนนะหน้า
ตลกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวยอดแตกเดี๋ยวให้พี่พีไปโดดน้ำดีกว่า
พี่โออันนี้
อืม อันไหนคะที่รักโอเคขอบพระคุณครับ
น้ำ รถส่งของได้ถึงกี่โมงครับ
สระตรงข้างหลังเลย
ใช่ปะ
สระนั้นเลยสระใหญ่อเนกอา
ยอดแตกให้พี่พีกระโดด เอ๊ะ หรือคนอยากเห็นฉันโดดลงน้ำมากกว่า น่าจะสะใจกว่า
แต่คุณบ้านน้ำไม่เป็นนะ
<laughs> แต่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นเขามีชูชีพอยู่แล้ว บ้านแน็กอะใช่ไหม
เออมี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 ชูชีพ
เอาไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอเลือกว่าเธอจะเอากอบอหรือพีท <laughs>
แม่ไม่น่าจะเปิดช้อยนี้นะ
เขาโดนแน่ๆใช่ไหม จริงๆหนูก็คิด
อันนี้ ของไปส่งรอบแรกแล้วตอนนี้อาหารหมาจะให้เขาไปเลยหรือว่าอะไร
เฮ้ยประตูบ้านเขาสวยเนาะเดี๋ยวพี่
รอคุณบุ๋มไงรอคุณบุ๋มบอก
เพราะ
ทิ้งไว้ก่อนค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไปถึงว่าเอาอะไรนะ
คุณพี่เปิ้ลบอกจะไปส่งของให้รอเวลาหรือว่าไปได้เลย
เอ้า งงหมายถึง
ตอนแรกหนูบอกเดี๋ยวจะให้ไปพร้อมเราไปถึง
รอไปพร้อมหนู
อ๋อ
รอรอรอก่อนเพราะให้หนูไปก่อนเพราะว่าหนูยังไม่เจอไงเดี๋ยวให้หนูเจอก่อน โดดน้ำ
ขอตู้เย็นหน่อยนะครับ
โดดคู่ สงสารพี่พีทอ่ะเก็บคงความคะ เอ้ยเอาอันนี้ไปด้วยเอาไปเล่น
นี่คือหวี
เออพี่เก่ง
อ่า
อ่า
เดี๋ยวไปทิ้งไว้ให้บ้านเขาให้เขาไปเล่นด้วยเอาสี
นี่คือหวีเหรอ
ได้ค่ะ
สีไปเอาไปเรามีหลายสั้นนะเออเนี่ยเอาไป
เออเนี่ยเออนั่งนี่เลยกบ เออนั่งตรงๆเลย
อ่ะ
เออไปให้เขาไปเล่นนู่นนะ
พี่เก่ง
เอาไปแค่แบบคัดไปสักสี่อันน่ะสี่สีอะ ตลกว่ะ มีอะไรอีกที่นึกได้อะนึกไม่ออกละใช่เมื่อคืนเมื่อวานหนูคิดอยู่เนี่ย
จริงๆอันเนี้ยไม่ใช่หวีสางผมนะครับเป็นหวีเสียบธรรมดาใช้เสียบติดผมแบบพกพาไปไหนมาไหน หวีเสียบที่คนเสียบไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนู่นนั่นนี่
โอ้ โอ้ทำงานเยอะไป
ปั่นเป็ด
พ่อหมีแว่หวี
เออนะ ผู้เฒ่าบ้านเฮานะมักเสียบหวีย่ำไปวัดไปว่าน่ะไหม
อุ้ยมีซาวแท็กอ่ะ
เออเนาะ
แปลให้ฟังหน่อยสิพี่โอ
ไม่เหมือนไปค่ะแบ่งสัตว์เลี้ยงได้แมวดำเมื่อวานเลยให้จบ แน็กพี่มีของมาฝาก ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเอาคืน
ฝากไว้เลย ฝากไว้เลยบ่ะ
ไม่แล้วมาเอาที่เนี่ยคือไม่ได้แค่แม่มันไอ้ตัวมันกลับไปนะไอ้ลูกกลับไปพร้อมนะ
ได้ไม่มันเป็นตัวผู้มันก็ได้ภรรยากลับไป
แถมแล้วเขาไปเอาก็พี่เนี่ยเขาก็แถมภรรยาให้หนึ่งตัว
บานาน่าโบก็ได้ ร้องไห้ก่อนได้ปะเกลียดน้ำอึก แต่ฉันทำได้นะ รู้แล้ว พี่เก่ง พี่โอพี่บอลลี่
ว่ามา
ลงคอนซีลเลอร์ก่อนเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวหนูจะไปพูดต่อ
เออ ก็รู้แล้วเห็นเห็นลุกเนี่ยฉันก็ฉันก็เลยเหยียบออก
แล้วหันไปอ๋อคอนซีลเลอร์โอเคเดี๋ยวลงก่อน
ก็นึกว่าอ๋อ ก็นึกว่ารู้แล้วแล้วลุก
พี่เก่งคะ เดี๋ยวมากระซิบหน่อย ให้เอาอะไรไปอ่ะ หนูรู้แล้ว
อะไร
มองตาหนู กระดาษก็ได้ เขียนให้
อ่ะไปเลยค่ะ
ไม่ไปละพี่วอลลี่
อ่ะอ่ะเหรอโอเค
อ่ากระดาษ
เออนั่นไม่ใช่กระดาษนั้นบิลเก็บค่าใช้จ่ายค่ะ โอ้ พี่โอพี่
อุ้ย
เออเขามี
อุ้ย ความไฮเทค
อืมเก่ง โอ้ไม่สิคะเขาไลฟ์อยู่นะคะออกหนังสือไม่โอนมาจับแบบนี้กับบอล
อ่า
นู่นอะ
ลี่
อ๋อสี่เลยป่ะ
เอาสักเอาสัก สองสามก็ได้เอาตัวที่มันปกติอ่ะ
อ๋อปกติสาม
อ๋อ
อ๋อ นึกออกไหม
เนื้อ
อ่า
เออ
เป็นแบบ
เออ
ภาพอันอ่ะโอเคเดี๋ยวรอดู
งานเยอะไหมพี่โอ
นู่น
เยอะนี่เขาวิ่งเวลาเก้างานเนี่ยอันนี้งานที่สิบสอง
โอ้ เอาเวลาไหนนอนคะ
เขาไม่เน้นนอนเน้นตาย
เอา
ถ้าฉันมีสติมากกว่านี้จะไปเล่นได้สนุกมากกว่านี้เลยแต่ตอนนี้ยัง
จริงเหรอเนี่ย อันนี้มันคิดได้จริงใช่ไหมพี่โอ
นู่นพี่พี่บอลลี่หนูเอานู่นไป
จริง อ๋อ
นางร้าย
ภาพไงเป็นภาพ
ใช่
เส้นนางร้ายแบ่งให้พี่โอไปใส่ไหมคุณบุ๋ม
พี่โออยากได้เสื้อนางร้าย
นางไงเอาตัวเธอทำซีซั่นสองเหรอ
เอาไหม
นี่ไง
ไม่ทำค่ะ
ไม่
แล้วจะไป
แบรนด์ชื่อแบรนด์หนูมันชื่อของมันชื่อนางร้ายอยู่แล้ว
อ๋อ
บริษัทเขาชื่อนี้อยู่แล้วค่ะอุ้ยไม่รู้อะไรเลย
อ่าใส่นางร้ายใช่
อ่ะถ้ากูรู้ก็จะถามโอ้
เธอก็คิดถึงแต่รายการ
มันมีไซส์ L เนี่ย L เอ็กซ์ แอล
เออนี่ไง ตั้งแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆไง
เธอก็ต้องใส่ตัวใหญ่ๆ
นี่ไงเอ็กซ์
เออให้มาใส่ใส่สงกรานต์เล่นกับผู้ชายสาดน้ำ
เออจะใส่ไปเดินบ้านได้ไหมคุณบุ๋มสักหนึ่งตัวได้ไหม
ได้สีสีดำนะ
เนี่ยค่ะสีดำ
สีดำเลยเลือกได้เลย
ก็จะใส่ไปให้คน
มี
ให้พี่มันดีอันนึง
รู้ว่า
มี M ถึง เอ็กซ์ แอล เอ๊ะสองเอ็กซ์แอลค่ะ
หนูต้องใส่เอ็กซ์แอล อันนี้มัน
M
มีสองเอ็กซ์
เอ็กซ์ เอ็กซ์แอล
แอลด้วย
พี่มันดี L
สอง เอ็กซ์ แอล ก็ได้นะแต่เป็นกระโปรงอ่ะ
นี่ไงอ่ะ
ไม่ใหญ่มากนะพี่เก่งใส่ได้
นี่ไง
เออมันต้องใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ยแหละ
เออแต่ใหญ่ๆเป็น oversize อ่ะ
มันต้องใส่ใหญ่ๆเป็นดูแบบ
เวลาผู้ชายเห็นจะได้ขนลุก
บาลอง
เพราะพี่พี่มันดีชอบใส่ขาสั้นใช่ไหมล่ะมันจะปิดกางเกง
<laughs> ชอบเผยผิว
ชอบ แต่งตัวบ้าบิ
คืนนี้รอขำ
โอ้หาโอ้ไม่น่ารักกับบอลลี่ โอ้ไม่มาดึงทำผมก่อนเหรอ มาถึงก็ นั่งคอเลยนะเราเนี่ย
ให้นั่งหน่อยเถอะ
ก็ทำงาน
เดี๋ยวหนูไปแล้วนะหนูให้พี่บอลลี่เขาแต่งหน้าแบบจริงจังก่อน
คุยได้เนี่ยลองพื้นเสียงนะครับ
หนูเกรงใจละ
ได้อยู่ ได้อยู่
เจอกันค่ะสองทุ่มนะคะ
กะจะไปโชว์เขาสักหน่อย
แกล้งใช่ไหม แกล้งใช่ไหม เห็นป้าพรมสีชมพูน่ะ
สองร้อยค่ะ
เปิดยังไง
เธอเปิดเธอเปิดปุ่มซ้ายมือเลยซ้ายมือสุดอ่ะ
กดค้างเหรอ
เออค้างไว้แล้วก็เออแล้วก็เชื่อม
รหัสแปดพัน
มันจะเชื่อมของมันเอง
เดี๋ยวร้องไปด้วยร้องไปด้วย
มันจะได้คุ้ม
ยอดโอนสองร้อยค่ะ
มันชื่ออะไรก่อนนะคะ หนูเชื่อมในคอมแล้ว
เพลงสามตา
เจ
งานเพื่อน
อะไรสักอย่างน่ะ
ใช่พี่พีต้องเต้นเห็นไหม
อะไรนะ
แล้วเปิด
เดี๋ยวขอไปฝึกก่อนนะ
จุ๋ม
ไหนก่อน มันต้องเชื่อมใน
จับจับของแท้นี่ทำงี้ขาอย่างงี้
ในแล็ปท็อป
ยอดโอนสองร้อย
นี่เนี่ยรุ่นนี้ด้วยรุ่นนี้แต่รุ่นนี้
จับจับของแท้
นี่นี่เออเออนี่ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ ใช่ไหม ไม่น่า จริงเชื่อมเธอจะเชื่อมต่อใช่ไหม
พี่พีทอดทนหน่อยนะ
เออ
ผู้หญิง
ใช่ว่ะ